โอเคนะครับก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับ ช่องอาจารย์หนูซีแซนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบาเรต้านะครับบาเรต้าเก้าสิบสอง Fs อ่าที่เป็น ขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ ที่ใช้วัสดุเป็นสแตนเลสแล้วก็อัลลอยนะครับ เฟรมล่างจะเป็นอัลลอย อ่า ก่อนจะทำอะไรกับปืนเราต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ถอดแมกกาซีน ถอดแมกกาซีนแล้วก็เคลียร์ปืนค้างสไลด์ไปก่อน อ่าแล้วก็ตรวจดูรังเพลิงนะครับรังเพลิงปลอดภัย อ่ารังเพลิงปลอดภัยแล้วก็ ปล่อยสไลด์นะครับ หรือว่าจะลดนกก็ได้ หรือว่าจะเราจะกดลงหรือว่าจะลดแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าปืนรุ่นนี้ก็ลำกล้องก็จะมี ความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับลำกล้องอยู่ที่ห้านิ้ว อ่าถ้าลำกล้องรุ่น compact ลำกล้องเขาก็จะไม่โผล่ออกมานะครับลำกล้องเขาก็จะชิดกับโครงปืนนี้แมกกาซีนก็จะบรรจุได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่นัดนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นรุ่น รุ่นนี้จะบรรจุสิบเจ็ดนัดนะครับอ่าเขาจะเขียนมันจะมีตัวเลขนะครับตัวเลขเขียนให้อยู่ เดี๋ยวให้มือกล้องขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ไม่ได้รีวิวหลายวันนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาว่างนะครับอ่าวันนี้ว่างก็มารีวิวบาริต้ารุ่นนี้นะครับที่เขา ขนานนามว่าอันลอยนะครับอันลอยว่าไม่ทนบ้างนะครับว่ามีการกัดกร่อนการทำสีมันก็จะลอกอ่า มันอยู่ที่วัด วัสดุนะครับวัสดุการทำนะครับอ่าวัสดุถ้าเราไม่ดูแลรักษาเขานะครับไม่ ทำนุบำรุงหรือว่ารักษาไม่ใส่น้ำมันอะไรแบบนี้มันก็จะพังง่ายนะครับอ่าส่วนฝาประกับฝาประกับก็จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกก็จะเป็นทั้งสองฝั่งนะครับสกรูก็จะเป็นสกรูปากแบนนะครับอ่า
อาจารย์หนูคิดตอลี
ระบบการทำงานก็จะเป็นระบบ double แล้วก็ single action นะครับเราสามารถยิงได้ทั้ง double นะครับ double แล้วก็เหนียวเข้าไปเลย อันนี้ double นะครับถ้าซิงเกิล อ่าเมื่อเรายิงไปนัดแรกมันก็จะเป็นระบบ single single ไกก็จะนิ่มนะครับอ่าเราลากมานิดเดียวก็นิ่ม เดี๋ยวผมจะถอดประกอบให้ดูนะครับ การถอดประกอบก็จะง่ายนะครับอ่า การถอดประกอบเราก็จะกดอ่ากดฝั่งนี้นะครับอ่า กดฝั่งนี้ให้ยุบเข้าไป อ่าพอกดยุบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็กดกดลงไปข้างหน้านะครับกดตรงนี้ไปข้างหน้า จับไว้ก็ได้กดอ่ากดไปข้างหน้าแบบนี้แล้วค่อยประคองนะครับอ่าแล้วก็เอาออกมา อ่านี่คือปืนเดิมๆนะครับไม่ได้ modify หรือว่าแต่งมานะครับอ่าข้างในก็จะเป็นปืนเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงาน ส่วนสปริงนะครับที่เขาสงสัยนะครับว่าอาจารย์หนูขึ้นลำมือเดียวได้ยังไงสปริงนี่คือสปริงเดิมๆนะครับอ่าสปริงเดิมๆแข็งๆเลย อ่านี่ อันนี้ใส่น้ำมันเยอะเกินนะครับ <laughs> นี่ใส่น้ำมันเยอะ นี่เวลาเราถอดแล้วก็จับยกขึ้นมาตรงๆครับนี่ก็เป็นแบบ ลำกล้องก็จะมีหกเกลียวนะครับหกเกลียวเวียนขวาแรมเขาจะไม่มีเหมือน ซี แซด นะครับถ้า ซี แซด เขาจะมีแรมแรมมาเพื่อรองรับหัวกระสุนนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นของนี้ ของบาเรต้าเราเขาจะปากตรงลำกล้องเลยนะครับตรงใต้ลำกล้องอ่า เพราะว่าลดอาการติดขัดนะครับลดอาการติดขัด เพราะว่าองศาองศาของแม็กนะครับ องศาแม็กแล้วก็ด้ามมันจะตรงอ่า แล้วเราประกอบแล้วก็จับเข้าไปแล้วก็ให้มันตรงร่องมันนะครับ แล้วก็ล็อกก็ประกอบเข้าไปประกอบเฟรมปืนแล้วก็สไลด์เข้าไป อ่านี่น้ำมันก็จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ ดันไปข้างหลังแล้วก็ค้างสไลด์ไปนะครับ แล้วค้างสไลด์เสร็จแล้วก็กดกดกลับมาแล้วก็ปล่อย แล้วก็ลั่นไกอ่า ทีนี้ เอฟ ซี เห็นแล้วนะครับว่าสปริงตัวนี้มันเป็นสปริงเดิมๆนะครับสปริงเดิมๆอ่า แต่วัสดุก็เป็นอลลอยนะครับอลลอย อลลอย อันนี้ก็จะเป็นเหล็กอ่าบางรุ่นก็จะเป็นพลาสติกหรือว่าพอลิเมอร์นะครับอ่าตรงนี้เป็นพอลิเมอร์ตรงนี้ก็จะเป็นพอลิเมอร์ถ้ารุ่น compact แต่ถ้าเป็นรุ่นของรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มันจะเป็นเหล็ก เหล็กทั้งสองฝั่งเลยนะครับส่วนศูนย์ศูนย์หน้าศูนย์หน้าก็จะเป็นแบบปรับไม่ได้นะครับอ่าแต้มจุดแดงเหมือนเดิม อ่าศูนย์หลังก็จะเป็นร่องบ่าตัว ยู นะครับสามารถจัดศูนย์ได้ อ่าจัดศูนย์ได้เห็นได้ชัดนะครับมันจะมีจุดแดงนะครับมันจะเห็นจุดแดงสามจุดอ่า ทีนี้ เอฟ ซี โอ้ลื่นมากนะครับปืนบอกนี้ยังยังฟิตอยู่นะครับอ่านี่ยังฟิตอยู่ อันนี้มันมีน้ำมันเยอะนะครับเพราะว่าเพิ่งทำปืนเสร็จนะครับ ทีนี้ผมจะลองทำให้ เอฟ ซี ดูว่าถ้าถ้าปืนเดิมๆนะครับอ่าถ้าปืนเดิมๆอันนี้บรรจุประมาณ สิบห้านัดนะครับสิบห้านัดอ่าถ้าใส่สิบเจ็ดนัดนี่มันมันจะดันกับตรงนี้นะครับดันกับตรงสไลด์มันจะขึ้นยาก ถ้าเกิดผมใส่สิบห้านัดนี่มันจะขึ้นได้ไหมนะครับ อ่าเราจะลองขึ้นขึ้นขึ้นมือเดียวดูระหว่างปืนไซส์ เอส เอฟ นะครับ เอ ก็คือ Sub Compact อ่ามันจะมี Sub Compact อ่ารุ่นนี้เป็นขนาด full size นะครับอ่าผมพูดผิดขนาด full size อ่านิ้วก็ออกนอกกรงไกนะครับนิ้วออกนอกกรงไกอ่า อ่าแนวปืนแนวปืนแล้วก็หันไปที่ทางที่ปลอดภัยนะครับอ่าในการที่เราในการที่เราจะโยกนะเดี๋ยวผมให้มือกล้องแกเข้ามาใกล้ๆก็ได้เออให้เห็นครึ่งตัว เออ แล้วเราก็จะโยกแล้วก็จะเบรกเบรกไว้ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะโยกให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่ามันขึ้นได้ไหม หรือว่าอาจารย์หนูขี้โม้หรือเปล่าเห็นไหม อ่าเห็นยัง นี่ ให้ตากล้องสอนให้ดูนะครับอ่า นี่เราก็วางแมกกาซีนไว้ก่อนแล้วก็คว่ำมือนะครับใช้มือฝั่งซ้ายคว่ำแล้วก็ดึง ลูกกระสุนมันก็จะวิ่งมาในมือเราอัตโนมัติ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็เช็คเช็คอีกรอบนะครับเพื่อความปลอดภัยเช็ค เช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็ลั่นไกไปที่ทางที่ปลอดภัย อ่า แค่นี้ก็ work แล้วนะครับอ่า ที่เขาไม่ชอบบาเรต้าก็คือบางคนก็คิดว่ามันด้ามมันใหญ่นะครับ ด้ามใหญ่ บางคนก็มือเล็กเหมือนผมมือเล็กอ่าการจับมันก็ไม่ถนัด แต่พอผมได้มาจับก็สามารถจับได้นะครับ จับได้ ถนัดมือนะครับ การ grip อะไรก็ สบายไม่มีปัญหา แต่เราต้องรักษาเขานะครับ ต้องใส่น้ำมันประจำ ถ้าเกิดเราเอาไปมาพกแบบนี้ปุ๊บถ้าเกิดเรา โดนโดนปืนยาวนะครับส่วนมากมันจะโดนปืนยาวแล้วโดนเสื้อเกราะ พอโดนเสื้อเกราะมันก็จะมีร่องรอยนะครับร่องรอยจากการใช้งาน แต่เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าปืนเขาสร้างมาเพื่อใช้งานนะครับ ต่อให้มันจะปลดประจำการจากกองทัพสหรัฐก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ หันมาใช้พวก ไอ้ปืนของ เอ็ม สิบเจ็ด แล้วก็ เอ็ม สิบแปด นะครับของ Sig Sauer นะครับ Sig Sauer ของ พี สามสองศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้ เดี๋ยวผมให้ตากล้อง insert ให้ดูนะครับ ว่าใกล้ๆว่าปืนเป็นยังไง เออ ให้ตากล้อง insert ให้ดูนะครับ สภาพปืนนะครับ สภาพปืนนี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ อ่า นี่สภาพปืน สภาพปืนยังดีอยู่ครับ
ตั้งแต่ปีปีตั้งแต่ปีห้าหก
อ่าเจ้าของปืนบอกว่าซื้อมาตั้งแต่ปีห้าหกนะครับอ่า ปืนรุ่นนี้นะครับ ไม่ลอกไม่ดำจำนำก็ได้นะครับ รุ่นนี้ เอ่อถ้าไม่มีตังค์จำนำได้ ราคาไม่ตก โอเคนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์หนูซีแซดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ